ก็วันนี้นะครับมาให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังยื่นสินเชื่อนะครับ แล้วถูกทางธนาคารแจ้งมาว่าสินเชื่อบัตรเครดิตอาจจะเต็มวงเงิน หรือมียอดที่ใช้เกินไปเนี้ยให้ไปลดภาระมา หลาย ๆ คนเข้าใจผิดคิดว่าการที่เอาเงินไปชำระเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปยื่นเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่นะ รวมถึงกลุ่มที่ค้างชำระกับทางธนาคารจนมีประวัติเสีย หรือเรียกง่ายๆว่าติดบูโรแล้วอยู่ๆเนี่ยอยากจะทำธุรกรรมสินเชื่อประเภทที่อยู่อาศัยไปหาเงินมานะครับแล้วก็ปิดเลย แล้วก็มองว่าตัวเองเนี่ยไม่มีหนี้คงค้างและก็ไปยื่นเรื่องเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อนนะครับว่าทุกๆ คนนะครับที่เราไปทำธุรกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านสินเชื่อรถนะครับบัตรเครดิตนะครับการที่เราไปชำระเขาแล้วเนี่ยเครดิตบูโรจะไม่ได้เห็นข้อมูลที่เราชำระกับทางเราเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราไปชำระสินเชื่อกับธนาคาร A นะครับในวันนี้เนี่ยธนาคาร A นี่แหละครับก็จะได้ข้อมูลมาว่าลูกค้าเนี่ยชำระยอดตรงนี้ตรงนี้มา แล้วธนาคาร A นี่แหละครับจะมีรอบการส่งข้อมูลของเขาเนี่ยไปที่สำนักงานบูโร เพื่อบันทึกข้อมูลของเรา ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราไปจ่ายจนปุ๊บแล้วบูโรจะขึ้นปั๊บไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ถูกลดภาระหนี้ในการทำธุรกรรมประเภทสินเชื่อบ้านที่อยู่อาศัยประเภทบัตรเครดิตเนี้ยเมื่อเราชำระไปแล้วเนี่ยหรือปิดไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอรอบนะครับประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้นทางของเราธนาคารที่เราไปชำระเนี่ยจะส่งรอบไปที่สำนักงานเครดิตบูโรเมื่อไหร่ รวมถึงคนที่ติดประวัติเครดิตบูโรนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าชำระไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องรอเร็วสุดก็คือจะมีธนาคารของรัฐนะครับ ธนาคารสีส้มนะครับที่เขายืดหยุ่นให้ว่านับจากวันปิดนะครับไปอีก หนึ่ง ปีก็สามารถที่จะยื่นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบงก์อื่นๆเนี่ยก็คงต้องใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ปี หรือแล้วแต่เงื่อนไขนั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับเคสที่กำลังรอการแต่งตัวอยู่นะครับยังไงฝากข้อมูลดีๆไว้นะครับผมขอบคุณครับ